ลิซ่าร่วมงานอีเวนต์เปิดตัว Bvlgari Tubogas ซึ่งถือเป็นการร่วมงานของลิซ่าครั้งแรกในไทย และทีมงานวางตำแหน่งของเธอไว้อย่างเหมาะสม แบบว่าปู่เอ้ยขนลุกคัก สมมงสมตำแหน่ง ไร้รูปคู่หลุดออกจากห้องกาล่า ตัดปัญหาดราม่าได้แบบอยู่หมัด และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ 139 บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก 4K เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินขักฟินแน่ปานมาเลยในสูเบิงพุละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหายวุ้ยมีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Chanal นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น 50,000 บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนไทยจากลิลลี่ทุกคนครับผมนาย Channel ลิซ่าเข้าร่วมงาน Bvlgari Tubogas in Bangkok คือนับเป็นการร่วมงานอีเวนต์ครั้งแรกของลิซ่าและก็บุการีในไทยเป็นครั้งแรก จริงๆลิซ่านั้นก็เคยร่วมงานกับบุการีด้วยการขึ้นปกนิตยสารไทยมาก่อนหน้านี้อยู่นะครับ โดยปกแรกที่เคยร่วมงานกันกับบุการีก็คือปก Harper's Bazaar Thailand ฉบับเดือนมิถุนายนปี 2019 และปกต่อมาก็เป็นนิตยสารจากทาง Vogue Thailand ฉบับเดือนกรกฎาคมปี 2021 ตอนนั้นฮือฮามากเพราะลิซ่าได้ขึ้นปก Vogue 3 ประเทศพร้อมกัน ทั้งไทย ไต้หวันรวมถึงฮ่องกง เป็นปก Vogue ซับโดยบุการี luxu เต็มระบบ และครั้งล่าสุดนะครับที่ร่วมงานกับบุการีผ่านทางนิตยสารก็คือปก Vogue Thailand ฉบับเดือนธันวาคมปี 2024 นับเป็นครั้งที่ 2 ของ Vogue และครั้งที่ 3 ของบุการีที่ได้ร่วมงานกับลิซ่าในฝั่งประเทศไทย นี่ถือว่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์นะครับของเป้าหมายที่ทางบุการีนั้น ต้องการที่จะเจาะตลาดฝั่ง SEA หรือ Southeast Asia ของเรา หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งไทยเองก็ถือว่าเป็น hub หรือว่าศูนย์กลางของแบรนด์หรูในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกัน โดยจากข้อมูลนะครับมีการคาดการณ์ว่าสินค้าฟุ่มเฟือยในไทยนั้นจะขยายตัวต่อปีอยู่ที่ 5.62%และในปี 2023 ที่ผ่านมาตลาดบ้านเรามีอัตราการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยสูงถึง 4.06 พันล้านดอลลาร์แซงหน้าสิงคโปร์นั่นจะเป็นเหตุหนึ่งที่ไทยกลายเป็นบ่อเงินบ่อทองของแบรนด์หรูจากทั่วสารทิศในการเข้ามาทำตลาด ไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ผ่านอีเวนต์หรือวิธีใด ๆ ก็ตาม เพราะ 2 ใน 10 ของสินค้าฟุ่มเฟือย ระดับ luxu เป็นเครื่องประดับที่มีความนิยมสูงถึง 45%จากผลสำรวจ นั่นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่มีการทำตลาดในไทยที่เป็น hub ของ SEA มากขึ้น รวมถึงงานเปิดตัวคอลเลคชันใหม่ล่าสุดอย่าง Bvlgari Tubogas นั่นเอง Bvlgari Tubogas เป็นเทคนิคเฉพาะของบุการีเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นถูกคิดค้นขึ้นตั้งแต่ปี 1940 หรือกว่า 76 ปี มันถูกสร้างขึ้นในธีมของ Machine Age ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่จบสงครามโลกครั้งที่ 1 บ้านเมืองก็เข้าสู่ภาวะปกติ ใครใครค้าทองค้าวัวค้าม้าค้า และสหรัฐอเมริกาเองช่วงนั้นก็เข้าสู่ยุคเฟื่องฟูในด้านอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถยนต์ถนนคอนกรีตตึกละฟ้า นวัตกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นและส่งผลและก็เป็นแรงบันดาลใจ ให้กับแบรนด์ต่างๆ นั้นได้ต่อยอดทางธุรกิจจากนวัตกรรม รวมถึงบุลการีที่นำเทคนิค Tubogas มาใช้ด้วย Tubogas เป็นภาษาอิตาลีแปลว่าท่อส่งแก๊สหรือท่อเกลียว เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งที่พัฒนามา โดยจะอยู่ในหลักคอลเลกชันของทางบุลการี และรวมอยู่ใน Serpenti Collection ก่อนที่จะได้รับความนิยมอย่างมากในปี 1970 จนเป็นรุ่นเรือธง Tubogas จากบุลการีเป็นเทคนิคการทำแบบเฉพาะ โดยเป็นการนำโลหะมาโค้งดัดให้ขดเกลียว ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากท่อลำเลียงแก๊สในช่วงปี 1920 หรือในยุคของสงครามโลกครั้งที่ 1 ส่วน Serpenti ที่เป็นงานประดับคล้ายรูปงู ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องประดับในสมัยโรมันโบราณ โดยผู้ที่คิดค้นเทคนิคและก็ภาษานี้ก็คือคุณโซติริออสบุการีผู้ก่อตั้งบุการีนั่นเอง จริงๆแล้วนะครับเทคนิค Tubogas ของบุการีนั้นมีการนำไปใช้ในหลากหลาย product ในชุด Serpenti ทั้งนาฬิกาและเครื่องประดับที่สวมที่คอหรือ necklace ซึ่งการผลิตแบบ Tubogas นี้มักจะใส่อัญมณีลงไปในชิ้นงานไม่ได้ เนื่องจากว่าตัวโลหะหรือว่าทองหรือเหล็กที่นำมาทำสายนั้นมีความแข็งเกินไป ฉะนั้นเราจึงเห็นชิ้นงานเหล่านี้ไม่ได้มากนักในหลาย product เมื่อเทียบกับปีที่มีการผลิต เรียกง่ายๆก็คือ Tubogas ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อฝังอัญมณีในตัวของชิ้นงาน ยกเว้นส่วนของหน้าปัดจนกระทั่งในช่วงที่ผ่านมาไม่นาน อย่างล่าสุดก็ปี 2024 ที่บุลการีนั้นสามารถนำอัญมณีไปวางบน Tubogas ได้สำเร็จแน่นอนครับว่าการนำเครื่องประดับชั้นสูงอย่างอัญมณีเข้าไปผสานจนเป็นชิ้นงานอันมีเอกลักษณ์นั้นย่อมมีราคาที่สูงตามไปด้วยแน่นอนครับว่านี่ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของบุลการีจนเป็นที่มาของ bvlgari Tubogas ในคอลเลคชันใหม่ล่าสุด และสำหรับลิซ่าเองก็เคยใส่เครื่องประดับที่ทำด้วยเทคนิค Tubogas มาด้วยเช่นกันหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียว ซึ่งแต่ละครั้งที่เธอสวมใส่มันมักจะมีความสำคัญอยู่ในนั้นเสมอ ย้อนกลับไปในหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ระหว่างบุลการีและก็ลิซ่าก็คือการแต่งตั้งให้เธอนั้นเป็น brand ambassador ของบุลการีประจำประเทศเกาหลีใต้ด้วยชุดภาพประชาสัมพันธ์ที่ถ่ายโดยคิมฮีจุนช่างภาพในตำนาน เพื่อประกาศแต่งตั้งให้ลิซ่านั้นดำรงตำแหน่งเป็น brand ambassador บุลการีประจำประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมปี 2020 โดยในขณะนั้นทางแบรนด์ได้วางให้ลิซ่านั้นทำหน้าที่เป็น brand ambassador หรือโฆษกประชาสัมพันธ์แบรนด์ในส่วนของ Serpenti และ B01 โดยในภาพนี้นะครับประกอบด้วยนาฬิกา Tubogas สีโลหะสวยเด่น รหัส 101817 ราคา 231,000 บาท ตัวเรือนนั้นทำจากสแตนเลสขนาดหน้าปัด 35 มิลลิเมตรพร้อมเม็ดมะยมสแตนเลสสตีลประดับด้วยทัวมาลิน หรือ rubellite สีชมพู เจียระไนทรงหลังเบี้ย เน้นความคลาสสิกข้ามกาลเวลา ก่อนที่จะประกาศแต่งตั้งให้เธอนั้นเป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมปี 2020 ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการประกาศแต่งตั้งแบรนด์จาก brand Ambassador ไป Global Brand Ambassador ด้วยระยะเวลาไม่ถึง 6 เดือน การพัฒนาความเป็นเอกลักษณ์ของบุลการีที่สะท้อนกาลเวลายังคงถูกผลิตเรื่อยมา รวมถึงเทคนิค Tubogas ก็ได้รังสรรค์มาหลายต่อหลายครั้ง จนกระทั่งรุ่นใหม่ล่าสุดกับ Bvlgari Tubogas Jewelry Collection ในปี 2024 นี้ลิซ่าได้ใส่เครื่องประดับ Bvlgari Tubogas หลายครั้ง และแต่ละครั้งนั้นมีความสำคัญทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นงาน MTV Video Music Awards 2024 เมื่อวันที่ 10 กันยายนปี 2024 ที่ UBS Arena มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และงานในครั้งนี้เธอก็มีชื่อเข้าชิงทั้งหมด 4 สาขา ทั้ง Best K-pop Best Editing Best Choreography และ Best Art Direction จากผลงานเพลงของเธออย่าง Rockstar กลายเป็นศิลปิน K-pop ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้ก่อนที่จะจบการประกาศว่าเธอนั้นได้รับรางวัล Best K-pop ไปนอนกอดเป็นครั้งที่ 2 โดยครั้งแรกมาจากผลงานเพลงละลิสาเมื่อปี 2022 พร้อมกับโชว์ผลงานเพลงใหม่ของเธออย่าง Rockstar และ New Woman สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโซเชียลกับการแสดงเดี่ยวของเธอครั้งแรกบนเวทีประกาศรางวัลแห่งนี้ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณโดยมีเนื้อหาว่าขอบคุณ MTV และ VMA สำหรับรางวัลนี้ Rockstar นั้นเป็นการ comeback ที่มีความหมายมากๆ หลังจากลลิสา รางวัลนี้จึงพิเศษมากๆสำหรับเธอ ขอบคุณครอบครัว RCA Records และทีมลาว รวมไปถึง Binks และ Lily ที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลก ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ ขอบคุณค่ะ และเครื่องประดับของบุลการีของเธอที่สวมใส่ในวันนั้นก็มาในชุดของ Mugler และเครื่องประดับจากบุลการีทั้งคอลเลกชันเมดิเตอร์เรเนียนและชุดบุลการี Serpenti 75th Anniversary Collection ราคา 12 ล้านบาท มันคือสร้อยคอ Serpenti Tubogas High Jewelry ที่มีการผสมผสานไม่ว่าจะเป็น pink gold รวมถึงเพชร 15.38 กะรัตพร้อมทั้ง emerald 0.32 กะรัตลงไปในชิ้นงานแบบ Tubogas พร้อมกับงูพันล้อมรอบ 3 ชั้น เพิ่มความหรูหราให้กับเธอเป็นอย่างมาก และถัดมาในเดือนตุลาคม 2024 เธอนั้นก็สวมเครื่องประดับ Serpenti Tubogas อีกครั้งหนึ่งในงาน Bvlgari's Eternally Reborn ในนิทรรศการของบุลการีที่โซลโดยงานนี้เองเป็นงานปิดและไม่มีใครทราบว่าเธอนั้นไป แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีภาพจากบรรยากาศจากประชาสัมพันธ์ของบุลการีถูกปล่อยออกมา ก็เลยเป็นเสียงฮือฮากับลุคของเธอในวันนั้นเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นหุ่นของเธอที่ดีงามมากราวกับหุ่นในอนิเมะหรือนวนิยาย เธอมาด้วยชุดสีแดงตัดกับเครื่องประดับสีทอง มันเข้ากันอย่างลงตัวแบบว่าปูเอ้ยขนลุกค่ะ Eternally Reborn เป็นแคมเปญของบุลการีที่ต้องการกำเนิดใหม่งานหัตถศิลป์ที่ล้ำค่าอยู่เหนือกาลเวลาของบุลการีให้กลับมาอีกครั้ง โดยเป็นการผสานความคลาสสิกและความร่วมสมัยให้เชื่อมโยง รวมถึงงานที่มีเอกลักษณ์ของบุลการีอย่าง Tubogas ที่มีการนำอัญมณีเข้าไปผสานในชิ้นงาน ที่แต่ก่อนหน้านั้นงาน Tubogas นั้นเป็นเพียงงานโลหะ หรือว่างานสแตนเลสไม่มีเครื่องประดับในตัวชิ้นงาน โดยครั้งนั้นนะครับลิซ่าเดินทางจากต่างประเทศไปเข้าร่วมงานนี้ที่เกาหลีใต้ ในพิพิธภัณฑ์ฮันกรุงโซลด้วยชุดสีแดงแรงฤทธิ์พร้อมเครื่องประดับแบบ Tubogas เต็มระบบทั้งสร้อยคอ Serpenti Tubogas Necklace รหัส 361339 ราคา 90,000 เหรียญหรือประมาณ 3 ล้านบาท โซเอาในบางประเทศเรียบร้อย และนอกจากนี้แล้วนะครับ เธอยังสวมนาฬิกา Serpenti Tubogas Watch สี rose gold รหัส 1938 ซึ่งราคาอยู่ประมาณ2ล้าน9แสนบาท พร้อมกันนี้ก็มีแหวน Tubogas ราคา 9,500 เหรียญหรือประมาณ 320,000 บาท และนอกจากนี้แล้วก็ยังมีกำไลข้อมือ Tubogas 2 วง ราคา 13,600 เหรียญและ 11,800 เหรียญ รวมๆกันแล้วก็ประมาณ 876,000 บาท โดย total look ในวันนี้ชุดสีแดงแรงฤทธิ์แบบเห็นแล้วปั๊บโอ้ยขนลุกมากเลยปู่ ชุดนี้ Tubogas ทั้งสิ้น7ล้าน1แสนบาท และครั้งล่าสุดที่ลิซ่าใส่เครื่องประดับ Bvlgari ในคอลเลคชัน Tubogas ก็คือวันที่ 29 พฤศจิกายน 2024 ที่ผ่านมากับงานเปิดตัวคอลเลคชัน Bvlgari Tubogas in Bangkok จัดขึ้นที่ห้าง M Sphere โดยเธอนั้นสวมเครื่องประดับในคอลเลคชันใหม่ล่าสุดจาก Bvlgari Tubogas Collection มาในงานนี้แบบเด่นๆ ถึง 3 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอ Bvlgari Tubogas Necklace ราคาในเว็บ Selfridges ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มส่งเสริมการขายในห้างหรูในลอนดอน และก็มีแพลตฟอร์มออนไลน์ขายแบบ luxury ระดับโลกเต็มระบบ ปัจจุบันนั้นเจ้าของเป็นคนไทยก็คือเครือเซ็นทรัลนั่นเองสร้อยเส้นนี้ราคาอยู่ที่ 134,070 เหรียญหรือประมาณ4ล้าน6แสนกว่าบาท แต่ถึงแม้ว่าจะราคา 4 ล้านกว่า แต่ตอนนี้ขึ้นโซเอาแล้วเรียบร้อย ตัวสายของสร้อยคอนั้นทำมาจาก rose gold ที่เป็นการประสานระหว่างทองคำเงินและทองแดงวาง rubellite สีแดงทับทิมที่เป็นพลอยเนื้ออ่อนประเภททัวมาลินไว้ตรงกลาง ประดับด้วยเพชร 1.58 กะรัตครอบด้วย chrysoprase อัญมณีสีเขียวแอปเปิลที่ได้รับความนิยมจากชาวกรีกและชาวโรมันโบราณ ซึ่งพบได้มากที่โปแลนด์และออสเตรเลีย โดยมันเป็นอัญมณีที่ถือว่าหายากมากๆ และก็มีราคาค่อนข้างแพงชนิดหนึ่ง และนอกจากนี้แล้วก็มีตำนานเล่ากันด้วยว่า chrysoprase นี้มันคือหินแห่งเทพของวีนัส ที่จะสามารถเสริมพลังด้านความรักการให้อภัย ความมีเมตตา เสริมเสน่ห์สร้างมิตร friendship ผูกมิตรสัมพันธไมตรีรวมถึงเสริมความร่ำรวย ใส่แล้วปังปุริเย่แบบโอ้ยปูเอ้ยขนลุกคัก และนอกจากนี้แล้วก็มีกำไลอีก 2 วง โดยกำไลวงแรกนั้นเป็น Bvlgari Tubogas Yellow Gold รหัส 361279 ราคา 328,900 บาท และกำไลเส้นที่ 2 เป็น Bvlgari Tubogas Capsule Collection 2022 ราคาประมาณ 637,000 บาท รวมทั้งสิ้นในลุคนี้ของเธอ เฉพาะ Bvlgari Tubogas 4,125,900 บาท และนอกจากนี้แล้วชุดของเธอนั้นก็ดูเรียบหรูไม่เกินหน้าเครื่องประดับมาก เรียกว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ พร้อมส่งเสริมงานขายให้กับ Bvlgari แบบสุดๆโดยในงานในวันนี้นะครับลิซ่าเลือกชุดจากแบรนด์โรเบิร์ตวุนดีไซเนอร์ชาวฮ่องกงที่เคยร่วมงานกับคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเลดี้กาก้าคาร์ดิบีเซลีดิออนหรือแม้แต่โดจาแคทโดยทางแบรนด์โรเบิร์ตนั้นได้ออกมาโพสต์ว่าชุดที่ลิซ่าใส่ในค่ำคืนนี้เป็นชุดที่ custom แบบตัดพิเศษสำหรับเธอ ซึ่งชุดนี้เองนะครับเป็นชุดสีชมพูอ่อนแบบราตรีเปิดไหล่กว้าง มีความร่วมสมัยด้วยหางปลาแบบยาวมา ถึงพื้นปัตภีถึงแม้ว่าจะเป็นชุดที่มี detail ไม่ได้หวือหวา แต่ว่าชุดนี้ total look นั้นก็ไม่ได้ดูน่าเบื่อ สอดคล้องกับความเหนือกาลเวลาแบบ Bvlgari Reborn Tubogas ที่มีประวัติมาอย่างยาวนาน คงความคลาสสิกผสานกับความร่วมสมัยได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้แล้วลิซ่าก็มีความแปลกใหม่ในการแต่งหน้าของเธออีกด้วย มีความแต่งหน้าอ่อน เปิดลุคแบบเอเชียที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์สำหรับเธอในค่ำคืนนี้จริงๆ และนอกจากที่เธอนั้นจะมาร่วมงานในครั้งนี้ในฐานะ Global Brand Ambassador แล้วก็ยังมีเหล่า Brand Ambassador ในไทย หรือที่บุการีเรียกว่า Bvlgari Friends of House อีก 2 ท่าน นั่นก็คือคุณใหม่ดาวิกาโฮเน่ซึ่งเป็น Bvlgari Friends of House ตั้งแต่ปี 2022 และอีกคนหนึ่งก็คือคุณใหม่ภาคภูมิร่มไทรทอง เป็น Bvlgari Friends of House เมื่อปี 2024 และนอกจากนี้แล้วก็มี Bvlgari Friends of House จากประเทศอื่นๆ ร่วมด้วย ในส่วนของบรรยากาศ Bvlgari Tubogas in Bangkok นอกจากจะเป็นงานนิทรรศการของบุการีแล้ว ก็ยังมีในส่วนของงาน gala dinner อีกด้วย ซึ่งมีศิลปินชาวไทย รวมไปถึงการแสดงต่างๆ มอบความสุขรวมถึงคุณลิเดียหนึ่งในศิลปินไทยที่โด่งดัง โดยหลังจากที่จบงานเธอก็ได้ออกมาโพสต์บนอินสตาแกรมถึงความประทับใจในงานนี้ และก็พูดถึงลิซ่าว่าเธอนั้นรู้สึกตื่นเต้นที่จะร้องเพลงในงานนี้ และก็ได้ร้องให้กับลิซ่าฟังด้วยเช่นกัน สามีของเธอเนี่ยอย่างคุณแม็กทิวดีนก็ได้บอกความรู้สึกว่าตัวจริงของลิซ่านั้นน่ารักมากนางฟ้าเดินเด่นสุดๆ เห็นละขนลุกคักปูเอ้ย แบบว่าเธอนั้นสวยจริงๆไม่ว่าจะเป็น total look หรือว่าอากับกริยา ก็คืองานในวันนั้นลิซ่าวางตัวของเธอได้ดีมากๆ luxu ตามทีมงานจริงๆ พร้อมกันนี้คุณ CEO ของบุการีที่บินตรงมาร่วมงานในครั้งนี้ก็ออกมาพูดถึงลิซ่าด้วยเช่นกันนะครับ เขาได้โพสต์บนอินสตาแกรมที่เป็นรูปคู่ไว้เยอะมากหลายรูปเลย อารมณ์เหมือนกับว่าอัดอั้นรอมานานแล้วรอมานานมาก คุณ CEO บอกว่าขอบคุณลิซ่าจากใจถึงความเอาใจใส่ รวมถึงความรักที่มอบให้กับบุการีซึ่งลิซ่านั้นสามารถสะท้อนเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ได้เป็นอย่างดี เต็มเปี่ยมไปด้วยสไตล์ของตัวเอง รวมถึงความเป็นมืออาชีพ พวกเราบุการีภูมิใจที่มีลิซ่าอยู่กับเราในฐานะ Global Brand Ambassador สนุกสนานในกรุงเทพให้เต็มที่เลย และก็เดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพ แล้วเจอกันเร็วๆนี้กับบุการีทีม ลาก่อนกรุงเทพไปก่อนนะลิซ่าแล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ ขอบคุณที่เข้าร่วมในเหตุการณ์สำคัญอย่างบุการี Tubogas ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในครั้งนี้พร้อมกันนี้ทางเพจ Official ของบุการีก็ออกมาโพสต์และก็พูดถึงด้วยนะครับว่าเมื่อคืนนี้ brand ambassador ระดับโลกอย่างลิซ่าพร้อมด้วย Friend of Bvlgari คนอื่นๆ มารวมตัวกันที่กรุงเทพเพื่อเฉลิมฉลองยุคใหม่ของ Tubogas โดยสวมคอลเลกชันใหม่กว่า 16 ชิ้นงานจากทองคำเหลือง ซึ่งมันสะท้อนจิตวิญญาณและก็ความร่วมสมัยของงานฝีมือจากแบรนด์แบรนด์เขาก็อวยงานขายไปจบในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของเบื้องหลังนะครับ ความสวยในภาพนี้ขออนุญาตพูดถึงนิดหนึ่งละกันเห็นแล้วแบบขนลุกคัก ในงานในวันนั้นนะครับทีมงานของเราไปกันเพียบเลย ทั้งคุณอลิส คุณแนนิสวอนแจ แล้วก็คนอื่นๆ เบิร์ดบริษัทละบังสู และนอกจากนี้แล้วครับทีมงานบุลการีเองก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดคอยดูแลคือเยอะมากประกบสุด รวมถึงตำแหน่งที่นั่งก็จัดให้คู่กับ CEO ของแบรนด์ไปเลย นี่ถือว่าไม่มองข้ามไปเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้ว่าลิซ่านั้นจะเกิดที่ไทยและงานจัดขึ้นที่ไทย แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าความเป็น global brand ambassador ของบุลการีจากลิซ่านั้นจะถูกอะลุ่มอล่วยในมาตุภูมิของเธอแต่อย่างใด แต่ทว่ามาตรฐานของความเป็น global brand ambassador นั้นก็ยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆก็ตาม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญกับ global brand ambassador มากๆ เพราะว่าถ้ามีภาพถ่ายในงานคู่กับ global brand ambassador อย่างลิซ่าออกมา จากที่อื่นๆ ที่ไม่ได้มาจาก official บุลการีหลุดออกไป มันอาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่เป็น luxury brand พอสมควร เพราะว่าถ้าคนนึงทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้ และมันอาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในที่อื่นๆ ว่า เอ้ย เขาทำได้นี่ คนนี้ก็ทำได้นี่ คนนี้ก็ถ่ายคู่ได้ทำไมฉันจะถ่ายไม่ได้แล้ว มันก็เลยจะกลายเป็นงานมิตรคนดัง ภายใต้งานหลักมากกว่าที่จะเป็นงานเครื่องประดับชั้นสูงนั่นเอง ดังนั้นการไม่อนุญาตให้แขกเหรื่อร่วมถ่ายภาพคู่กับเหล่า global brand ambassador ภายในงาน ถือเป็นเรื่องที่มีเหตุและผล และนอกจากนี้แล้วนะครับ ตัวของเครื่องประดับเอง บางครั้งก็มีมูลค่าที่สูงมาก หายากมากๆ และก็มีแค่ชิ้นเดียว ฉะนั้นการป้องกันด้วยภาพลักษณ์และมารยาททางสังคม จึงถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันในวงการไฮโซ และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ